ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ใน unit ที่ 4 ค่ะ หน้าที่ 68 นะคะ unit ที่ 4 unit ที่ 4 นะคะ หน้าที่ 68 สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนในเรื่องของ clothes นะคะ clothes ในที่นี้ก็คือเครื่องแต่งกายนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในหมวดหมู่ของเครื่องแต่งกายนะคะ หรือเป็นเสื้อผ้านั่นเองนะคะ clothes มาดูหน้าที่ 69 นะคะ เริ่มแรกเลย เขาก็จะมีประโยคการสนทนานะคะ ระหว่างบุคคลซึ่งมีเพื่อนเนี่ยนะคะ เป็นเพื่อนกัน2คน มีเจนกับแบมนะคะ2คนเนี่ยเขาจะไปซื้อของซื้อเสื้อผ้านะคะ ที่ร้านขายเสื้อผ้านะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากข้างบนนี้นะคะ Summer is coming Summer ก็คือฤดูร้อนนะคะ is coming แปลว่ากำลังจะมาถึงนะคะ come แปลว่ามานะคะ coming แปลว่ากำลังจะมาถึง Summer is coming ฤดูร้อนกำลังจะมาถึงนะคะ The weather is fine and it is time to think about summer clothes นะคะ The weather is fine แปลว่าสภาพอากาศนั้น the weather แปลว่าสภาพอากาศนะคะ fine แปลว่าดีค่ะ สภาพอากาศนั้นกำลังดีเลย and it is time to think about summer clothes นะคะ เขาก็เลยมีความคิดว่าจะหาเสื้อผ้าได้เวลาที่เราจะมาหาเสื้อผ้านะคะ time แปลว่าเวลานะคะ ได้เวลาที่เราจะมาหาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในฤดูร้อนกันนะคะ ต่อมาเขาก็พูดว่า This year the color are pink, green and orange นะคะ This year ก็คือ year แปลว่าปีนะคะ ปีนี้นะคะ สีที่มาแรง color แปลว่าสี สีที่มาในปีนี้ก็คือ pink สีชมพู green สีเขียว และ and orange orange ก็คือสีส้มนะคะ สีที่มาแรงในปีนี้ก็คือสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีส้มนะคะ ต่อมา Jane and Bam are in front of Madame Nu's shop นะคะ เจนกับแบมเนี่ยนะคะเขาเป็นเพื่อนกัน2คนนะคะ นี่ก็คือ2คนนี้ในภาพ เจนกับแบมเนี่ย are in front of นะคะ ก็คือ front เนี่ยแปลว่าหน้า front นะคะ F R O N T front in front of แปลว่าอยู่ด้านหน้านะคะ เจนกับแบมเนี่ยเขาก็มาอยู่ที่หน้าร้าน Madame Nu's Shop นะคะมาอยู่ที่หน้าร้านเสื้อผ้าร้านนี้แล้วนะคะแบมเขาก็พูดว่าไม่ใช่นะคะเจนนะคะ คนนี้เสื้อสีชมพูนะคะ เขาก็เรียกแบม แบม look at that swimsuit it is fantastic I like it Bam I look at the swimsuit นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนนักเรียนทีละคำนะคะ Look at the swimsuit swimsuit แปลว่าชุดว่ายน้ำ look แปลว่ามองนะคะ L O O K look แปลว่ามอง มองดูชุดว่ายน้ำนั่นสิมองดูชุดว่ายน้ำนั่นสิ It is fantastic I like it fantastic นะคะ ดูสวยงามดูมหัศจรรย์มากเลยนะคะ ดูน่าตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นจังเลยนะคะ I like it I like L I K E like แปลว่าชอบนะคะ เหมือนเรากดไลค์ใน Facebook กดไลค์นะคะ ก็คือ I like it ก็คือรู้สึกฉันชอบมันจังเลยนะคะแบมเขาก็แบมคนผมสั้นนี้นะคะ เขาก็บอกว่า Let's go in เข้าไปข้างในกันเลยนะคะเข้าไปในร้านนะคะ ก็ไปเจอนี่ค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า shopkeeper shopkeeper แปลว่าเจ้าของร้านนะคะ เจ้าของร้านเขาก็ทักทายเราด้วยประโยคที่ว่า Good afternoon may I help you นะคะ Good afternoon may I help you Good afternoon ก็คือสวัสดีตอนบ่ายนะคะ May I help you help คำนี้คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ เหมือนคำที่พูดว่า help เฉยๆ หรือ help me help me please ในที่นี้เนี่ยคำว่า help ตรงนี้เนี่ยแปลว่าช่วย แต่ไม่ได้แปลว่าช่วยด้วยนะคะ May I help you ก็คือมีอะไรให้ฉันช่วยคุณได้ไหม เป็นประโยคคำถามนะคะGood afternoon may I help you คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหมนะคะ เจนเขาก็บอกว่า yes please ใช่มีค่ะแล้วเขาก็พูดความต้องการของเขาว่า I want that swimsuit. Want นะคะ W A N T want แปลว่าต้องการ ฉันต้องการ swimsuit swimsuit แปลว่าชุดว่ายน้ำนะคะ ฉันต้องการ swimsuit I want that swimsuit ต่อไป shopkeeper นะคะ หรือเจ้าของร้านก็พูดว่า sure what size ได้เลย sure แปลว่าได้เลยนะคะ what size what size size ในที่นี้ S I Z E size แปลว่าขนาด ขนาดของเสื้อผ้านะคะ เขาถามว่า what size คุณน่ะใส่ไซส์อะไรนะคะ เจนเขาก็ตอบกลับมาว่า small small เราเรียนไปแล้วนะคะ small เล็ก big ใหญ่ short สั้น long ยาว small แปลว่าเล็ก เขาขอไซส์ที่เป็นไซส์เล็กสุดนะคะ ต่อมา shopkeeper นะคะ ซึ่งเจ้าของร้านเขาก็พูดว่า and what color and what color color แปลว่าสีนะคะ แล้วคุณต้องการสีอะไรล่ะคะเจนเขาก็ตอบไปเลยค่ะว่า pink ตามในหุ่นในแบบเป๊ะเลยนะคะ pink ก็คือสีชมพูนะคะ shopkeeper เขาก็พูดว่า this way please try it on this way please try it on นะคะ try it on ออกข้อสอบนะคะ this way แปลว่า way แปลว่าทางนะคะนี่ way แปลว่าทางนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ try it on แปลว่าลองสวมใส่นะคะ try it on คำนี้ แปลว่าลองสวมใส่ออกข้อสอบนะคะ try it on มาเชิญมาลองสวมใส่ทางนี้เลยค่ะ เจนก็พูดว่า เจนหันไปถามแบมว่า แบม is it plain ขออนุญาตนะคะ แบม is it plain นะคะว่า ดูเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูธรรมดาไหมนะคะ plain นะคะ ก็คือธรรมดา มันดูธรรมดาไหมนะคะ แบมเขาก็ตอบว่า no it look great no it look great ก็คือแบมเขาก็ตอบว่ามันดูดีมากเลยนะคะ ดูดีมากเลย ไม่ใช่ว่าดูธรรมดานะ ดูดีมากเลยนะคะอ่ะว่าด้วยเรื่องบทสนทนาไป มาดูคำศัพท์นะคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์พื้นฐานง่ายๆก่อน คำศัพท์ก็จะอยู่ที่หน้าที่70 นะคะ คำศัพท์จะอยู่หน้าที่ 70มาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ คำแรกเลยนี่เราเห็นเป็นกางเกงนะคะ อ่านว่า swimming trunks swimming trunks ก็คือกางเกงว่ายน้ำ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ อัดวิดีโอท่องคำศัพท์ส่งมาให้คุณครูนะคะคำแรก swimming trunks กางเกงว่ายน้ำคำที่สอง a two piece นะคะความหมายยาวนิดนึงก็คือ เสื้อผ้าท่อนบนท่อนล่างที่เป็นชุดกัน ก็คือท่อนบนท่อนล่างเนี่ยเขาเป็นชุดเดียวกันนะคะอ่ะต่อมา a t-shirt a t-shirt แปลว่า เสื้อยืด คอกลมแขนสั้นนะคะ a t-shirt เสื้อยืดคอกลมแขนสั้น คำถัดไปค่ะ shorts shorts แปลว่า กางเกงขาสั้น คำถัดไปนะคะ a straw hat a straw hat ก็คือ หมวกฟางนะคะ หมวกฟาง ต่อมา sunglasses sunglasses แว่นกันแดด a swimming cap a swimming cap cap ที่แปลว่าหมวกนะคะ a swimming cap ก็คือหมวกว่ายน้ำ และคำสุดท้ายนะคะ a swim suit swim เฉยๆเนี่ยแปลว่าว่ายน้ำ suit ในที่นี้ก็คือสูทนั่นเองนะคะ ก็คือชุดว่ายน้ำนะคะอ่ะเรามาทบทวนคำศัพท์กันนะคะคำแรก swimming trunks กางเกงว่ายน้ำ คำที่สอง a two piece เสื้อผ้าท่อนบนท่อนล่างที่เป็นชุดกัน a t-shirt เสื้อยืดคอกลมแขนสั้น shorts กางเกงขาสั้น a straw hat หมวกฟาง sunglasses แว่นกันแดด a swimming cap หมวกว่ายน้ำ และคำสุดท้ายนะคะ a swimsuit คือชุดว่ายน้ำนะคะสำหรับวันนี้งานที่คุณครูจะมอบหมายให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยท่องศัพท์คำศัพท์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็พร้อมกับคำอ่านแล้วก็คำแปลนะคะอัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูนะคะอ่ะสำหรับวิดีโอวันนี้จบเท่านี้ค่ะ